แม้ในวันนี้เราจะยังมีไฟฟ้าใช้กันได้อย่างเพียงพอ แต่ในขณะที่ความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ หากเรายังไม่หาแหล่งผลิตไฟฟ้าเพิ่ม ในอีกไม่เกิน ห้า ปีข้างหน้า คาดการณ์ว่าคนไทยจะมีไฟฟ้าไม่พอใช้กันอย่างแน่นอน กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านหน่วย คือสถิติการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ห้า ต่อปี โดยพบว่าจังหวัดสงขลาคือพื้นที่ที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุด คิดเป็นหนึ่งในห้าของพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด เมื่อความต้องการใช้ไฟฟ้ามีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเกินกำลังการผลิตพร้อมจ่ายที่มีอยู่ในปัจจุบัน จึงเป็นภารกิจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ที่ต้องมองหาแนวทางการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตพลังงานที่อาจเกิดขึ้นกับคนใต้ในอนาคตอันใกล้ การสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ที่สามารถใช้เป็นโรงไฟฟ้าหลักได้ จึงเป็นทางเลือกที่กฟผ.ได้ศึกษาและสำรวจความเป็นไปได้มาเป็นอย่างดีแล้วว่า โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด คือโรงไฟฟ้าที่มีความเหมาะสม ด้วยเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าที่ก้าวหน้า และการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ทั้งสะอาดและทันสมัย จึงทำให้เรามั่นใจว่า โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด จะเป็นมิติใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สามารถอยู่ร่วมกับชุมชน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืนได้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับถ่านหินที่เราใช้เป็นเชื้อเพลิงป้อนโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดกันนะครับ ซับบิทูมินัสหรือบิทูมินัสเป็นถ่านหินคุณภาพดีที่มีกำมะถันต่ำและให้ค่าความร้อนสูง ซึ่งทำให้การเผาไหม้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงกว่าเดิม ถ่านหินจะถูกลำเลียงขนส่งโดยตรงจากประเทศอินโดนีเซียหรือออสเตรเลีย ผ่านเรือบรรทุกถ่านหินระบบปิดเที่ยวละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน โดยไม่มีจุดหยุดพักขนถ่ายถ่านหินระหว่างเส้นทางการเดินเรือ เมื่อเรือบรรทุกถ่านหินเข้าท่าเทียบเรือ จะมีการขนถ่ายถ่านหินจากเรือมายังสายพานลำเลียงระบบปิด โดยใช้อุปกรณ์แบบสกรูดูดถ่านหินลงสู่สายพานลำเลียง ที่ทอดยาวอยู่บนสะพานท่าเทียบเรือความยาว สาม กิโลเมตร เพื่อนำถ่านหินเข้าสู่ตัวอาคารเก็บถ่านหินต่อไป โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดเทพาเป็นโรงไฟฟ้าที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากำลังการผลิตติดตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์จำนวน สอง ยูนิต โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญได้แก่ สะพานท่าเทียบเรือ เพื่อขนส่งถ่านหินด้วยสายพานระบบปิด ที่ทอดตัวอยู่บนสะพานความยาว สาม กิโลเมตร โดยสะพานได้รับการออกแบบให้มีความสูง ห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลสูงสุด และมีส่วนที่ยกสูง เก้า เมตร เพื่อให้เรือประมงสามารถลอดผ่านได้บริเวณกึ่งกลางของสะพานท่าเทียบเรือที่ระยะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรจากชายฝั่ง พื้นที่โรงไฟฟ้าประกอบด้วย อาคารโรงไฟฟ้า อาคารเก็บถ่านหินระบบปิด และอาคารปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่จัดไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน เช่น สวนสาธารณะ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ลานกีฬา ลานแข่งนกเขา อาคารประกอบศาสนกิจสำหรับมุสลิม เป็นต้น โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดเทพา เป็นโรงไฟฟ้าที่ทันสมัย และมีเทคโนโลยีที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราได้คัดเลือกเทคโนโลยี Ultra Supercritical ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้กระบวนการผลิตไฟฟ้ามีประสิทธิภาพโดยรวมสูงขึ้น เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีเดิม ส่งผลให้เราสามารถลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงลงได้ กระบวนการผลิตไฟฟ้าจะเริ่มจาก การลำเลียงถ่านหินเข้าสู่เครื่องบดถ่านหิน ถ่านหินจะถูกบดให้เป็นผงละเอียดคล้ายผงแป้ง แล้วฉีดพ่นเข้าไปในห้องเผาไหม้พร้อมอากาศ การเผาไหม้จะทำให้เกิดการคายพลังงานความร้อนออกมา ถ่ายเทให้น้ำที่อยู่ในท่อรอบๆผนังห้องเผาไหม้ น้ำจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนกลายเป็นไอน้ำแรงดันสูง และถูกส่งไปตามท่อ เพื่อนำไปปั่นกังหันไอน้ำที่มีแกนติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุน ขณะเดียวกัน สนามแม่เหล็กจะหมุนไปตัดกับขดลวดที่อยู่ภายใน ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ส่วนไอน้ำที่ผ่านการปั่นกังหันไอน้ำจะถูกนำไปผ่านเครื่องควบแน่นหรือคอนเดนเซอร์ เพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำจากระบบหล่อเย็น ไอน้ำจะควบแน่นกลายเป็นน้ำและถูกนำกลับไปต้มอีกครั้งในห้องเผาไหม้ให้กลายเป็นไอน้ำและนำกลับไปปั่นกังหันไอน้ำเป็นวงจรหมุนในระบบปิดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับระบบหล่อเย็น มีหน้าที่ทำให้ไอน้ำในวงจรการผลิตไฟฟ้าควบแน่นกลับไปเป็นของเหลว โดยจะนำน้ำทะเลเข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนกับไอน้ำที่เครื่องควบแน่น ทำให้น้ำหล่อเย็นมีอุณหภูมิสูงขึ้น จากนั้นจะนำน้ำหล่อเย็นส่วนหนึ่งที่ผ่านเครื่องควบแน่นแล้ว ไปใช้ในกระบวนการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วจึงมารวมกับน้ำหล่อเย็นที่ผ่านเครื่องควบแน่นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนเข้าสู่ระบบการปรับสภาพน้ำทะเล หลังจากนั้นจะนำน้ำหล่อเย็นทั้งหมดไปผ่านหอหล่อเย็นเพื่อช่วยในการปรับอุณหภูมิของน้ำให้ใกล้เคียงกับแหล่งน้ำทะเลภายนอก ก่อนปล่อยคืนกลับสู่แหล่งน้ำธรรมชาติต่อไป เพื่อให้ชาวเทพามั่นใจได้ว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้สามารถเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้อย่างแท้จริง เทคโนโลยี Ultra Supercritical ที่เราเลือกใช้คือเทคโนโลยีสะอาดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการสิ่งแวดล้อมของโรงไฟฟ้าให้สูงขึ้น สามารถจัดการกับมลสารทางอากาศได้ดีกว่าค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนด โดยมีกระบวนการจัดการกับก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน ไอปรอท ฝุ่นละอองที่มีปรอท ตะกั่ว อาร์เซนิก และแคดเมียมปะปนอยู่ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ผ่านขั้นตอนดังนี้ กระบวนการกำจัดก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน หรือ NOx ด้วยเทคโนโลยี เอส ซี อาร์ Selective Catalytic Reduction เราจะจัดการกับ NOx ก่อนเป็นอันดับแรก โดยฉีดพ่นแอมโมเนียให้ทำปฏิกิริยากับ NOx ผ่านตัวเร่งปฏิกิริยา ให้เป็นไอน้ำและก๊าซไนโตรเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักที่มีอยู่ในอากาศโดยทั่วไป ซึ่งในขั้นตอนนี้ NOx ได้ถูกกำจัดไปแล้ว ต่อมาจะเข้าสู่กระบวนการดักจับไอประหลอด ที่สามารถดักจับได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบ ด้วยเทคโนโลยีการฉีดพ่นผงถ่านกัมมันต์หรือ เอ ซี ไอ Activated Carbon Injection โดยพ่นผงถ่านให้เข้าไปดูดซับไอประหลอดที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นผงถ่านจะลอยปะปนไปกับฝุ่นละอองที่มีมลสารปะปนอยู่ และเข้าสู่กระบวนการดักจับฝุ่นละอองด้วยหลักการไฟฟ้าสถิตหรือ อี เอส พี Electrostatic Precipitator โดยอาศัยหลักความต่างศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำให้ฝุ่นละอองซึ่งเป็นประจุลบมาติดที่แผงดักจับซึ่งเป็นประจุบวก โดยฝุ่นละอองที่ดักจับได้คือเถ้าลอยจะตกลงสู่ภาชนะรองรับด้านล่าง และถูกนำไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่กฟผ.ได้จัดเตรียมไว้ในบริเวณพื้นที่โรงไฟฟ้าต่อไป ต่อมาจะเข้าสู่กระบวนการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์โดยใช้น้ำทะเลหรือ Seawater เอฟ จี ดี Seawater Flue Gas Desulfurization โดยจะฉีดโปรยน้ำทะเลที่มีคุณสมบัติเป็นด่างให้ทำปฏิกิริยากับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มีคุณสมบัติเป็นกรด ซึ่งน้ำทะเลจะเป็นตัวเปลี่ยนสภาพความเป็นกรดให้กลายเป็นกลาง ต่อจากนั้นจึงไหลเข้าสู่บ่อเติมอากาศเพื่อเพิ่มออกซิเจน จากกระบวนการข้างต้นจะเปลี่ยนก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ให้อยู่ในรูปเกลือซัลเฟตซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำทะเลธรรมชาติ ด้านการจัดการคุณภาพน้ำทะเลที่มีการสูบเข้ามาใช้ในกระบวนการทำงานของโรงไฟฟ้าได้แก่ ระบบหล่อเย็นและระบบ Seawater เอฟ จี ดี กฟผ.มีมาตรการดูแลผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสัตว์น้ำและทรัพยากรชายฝั่ง โดยออกแบบทางน้ำเข้าให้มีความเร็วน้ำไหลไม่เกิน ศูนย์จุดสาม เมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นระดับความเร็วน้ำที่สัตว์น้ำสามารถว่ายออกไปได้ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งตะแกรงเพื่อไม่ให้สัตว์น้ำวัยอ่อนเข้ามาได้ โดยน้ำทะเลที่ผ่านการใช้งานในระบบหล่อเย็นและ Seawater เอฟ จี ดี แล้ว จะได้รับการเติมอากาศและลดอุณหภูมิของน้ำให้มีอุณหภูมิต่างจากน้ำทะเลธรรมชาติไม่เกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส โดยวัดที่รัศมี ห้าร้อย เมตรจากจุดปล่อยออกซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำทะเล เทคโนโลยี Ultra Supercritical ยังทำให้เกิดวัตถุพลอยได้คือเถ้าหนักที่เหลือจากกระบวนการเผาไหม้ของโรงไฟฟ้าและเถ้าลอยที่ได้จากเทคโนโลยีการลดมวลสารทางอากาศลดลง ทั้งนี้ กฟผ.ได้เตรียมบ่อพักวัตถุพลอยได้ที่มีวัสดุปูพื้นป้องกันการซึมสู่พื้นดินความลึก สิบถึงสิบห้า เมตรมีขอบบ่อสูง สามถึงห้า เมตร และปลูกต้นไม้โดยรอบเพื่อป้องกันการกระจายของฝุ่นละออง สามารถรองรับวัตถุพลอยได้ตลอดอายุการใช้งานของโรงไฟฟ้าโดยวัตถุพลอยได้เหล่านี้สามารถนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมต่อไปได้ เรายังคงศึกษาและมองหาหนทางการสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าให้กับคนไทย ได้มีไฟฟ้าใช้กันอย่างต่อเนื่อง และนี่ถือเป็นภารกิจที่สำคัญของเรา กฟผ.เชื่อมั่นว่า โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดเทพา จะเป็นมิติใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนรอบโรงไฟฟ้า โดยมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืนได้ต่อไป ร่วมสร้างระบบไฟฟ้าไทยให้มั่นคง ยกระดับคุณภาพชีวิตคนเทพาให้มั่งคั่ง ดูแลสิ่งแวดล้อมให้สมดุล พัฒนาชุมชนร่วมกันอย่างยั่งยืน โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด โรงไฟฟ้าเพื่อชุมชน มิติใหม่ของเทพา